ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม คลิปนี้อ่าช่องสูตรลับนำโชคเนาะ ก็จะนำสูตร หลักหน่วยบน ชื่อสูตรว่าสเลเต สเลเตนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กคนี้เนาะก็จะนำมาให้ชมกันตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะแต่ว่า <coughs> ทางเดินเขามาดี อ่าก็เลยนำมาให้ดู อ่ามาดูตั้งแต่งวด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ตัวเลขที่ผมเอามาคำนวณก็คือ อ่าหมุน สี่ครั้งครั้งที่สี่เนาะ หมุนสี่ครั้งครั้งที่สี่ก็คือครั้งสุดท้ายอ่า หมุนสามตัวสี่ครั้งนะครับเอาใช้หลักหน่วย ใช้หลักหน่วยมา บวก สามนะบวกสามนะ บวกสามได้ตัวไหน ดูงวดนี้ศูนย์ หลักหน่วย หมุนสี่ครั้งครั้งที่สี่ก็คือศูนย์เนาะบวกสามได้สาม หนึ่งกลัวจะตกขอบ เพิ่มไปทีละสามสเต็ป สาม หก เก้า สิบสอง แล้วก็ สิบห้า สิบแปดอ่ะตัวเลขอาจจะเยอะ หกตัว หกหรือเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เจ็ดตัวนะอ่ะ ตัวเลขเจ็ดตัว แต่ แต่ไม่ต้องห่วง มันมีสูตรตัด <laughs> อันนี้เอาสูตรเต็มมาให้ดูก่อนเนาะหน่วยบนต้องมีมาแน่ๆก็คือตัดตัวอื่นออกไปแล้วจะเหลือแค่เจ็ดตัวนี้ เอามาดูแค่เป็นแนวทาง อ้าวมาดู ผลหวยรัฐบาลงวดถัดมาออก เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก นะ เก้า ศูนย์ หก มาดูที่หลักหน่วยก็คือหกมีมาไหมหก หกเรามีนะครับอันนี้ก็คือหก ก็เข้าไปนะ เลขหก แถมสูตรนี้มาเกือบสามตัวเกือบ อย่างน้อยสองตัวนะ สามตัวเกือบทุกงวดอ่าอย่างน้อยก็มีสองตัว มีหลักร้อยพ่วงมาด้วยก็คือเลขเก้า หกกับเก้าแต่ไม่มีศูนย์ศูนย์ไปอยู่หลักสิบ โอเค มาดูงวดถัดมาเก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก สามตัวหมุนสิบครั้งครั้งที่สี่ ห้า ห้า หนึ่งเลขหนึ่ง บวกสามคงที่ หนึ่งบวกสามได้สี่เพิ่มสามสเต็ปก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เดี๋ยวผมขอเขียนข้างบนนี้นิดนึงว่าบวกสามคงที่นะ ทีละสามสเต็ป นี่ โอเค ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกแปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หลักหน่วยเลขเก้าของเรามีไหมมีอ่ะ มีหลักหน่วยนะ เลขศูนย์มาที่หลักร้อยด้วยนะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก โอเค มาดู งวดถัดมา แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หมุนครั้งที่สี่ เจ็ดบวกสามเท่ากับ สิบใส่ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้า แปด อ่ะ ผลรัฐบาล ไทยงวดถัดมาหนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สามหลักหน่วยคือสาม สามมีมาไหม มี สาม หลักร้อยมีเก้าหลักสิบมีศูนย์ด้วยอ่างวดนี้มาสามตัวเลยนะเก้ามีศูนย์ พ่วงร้อยหน่วยร้อยกับ สิบมาให้ด้วยอ่ะ หนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม หมุนครั้งที่สี่ เจ็ด สาม หนึ่งเลขหนึ่งบวกสาม ได้สี่ บวกสามเจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก เก้า ยี่สิบสองอ่ะ ผลรัฐบาลไทยออกอะไรงวดถัดมาหนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด สองหลักหน่วยคือสอง สูตรของเรามีไหมสองมีตัวสุดท้าย อ่ เขาพ่วงอะไรมาเขาพ่วงหลัก สิบมาให้ด้วยก็คือสองไปเจ็ด เจ็ดนะครับ <laughs> สองเจ็ดสองอ่า โอเค มาดูงวดถัดมากันเลยครับหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง แล้วก็สามแปดหก หกบวกสาม หลักหน่วยก็คือหกเนาะบวกสาม ได้หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่ะ ผลรัฐบาลไทยออกอะไรสองหกสี่แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง หลักหน่วยคือ สอง ตัวเดิมอ่ามาดูของเรามีสองอันนี้ไง สองเรามี เขาพ่วงอะไรมาด้วยหลักร้อยแปด หลักสิบเจ็ด เข้าสามตัวอีกแล้ว <laughs> อ่ะ มาดูงวดถัดมาสองหกสี่แปดเจ็ดสอง หมุนครั้งที่สี่แปดเจ็ดสี่หลักหน่วยคือสี่บวกสาม สี่บวกสามได้ เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่ะ หลักหน่วยอ่ะมาดูผลรางวัลก่อนสิ ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาออก <coughs> ขออภัยด้วยครับ เก้าสองสองหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า หลักหน่วยก็คือห้าเนาะ มีไหมเลขห้า มีครับมาอยู่ตัวสุดท้ายเลย สูตรนี้ ผมคิดไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ไม่ได้เอาลงมองดูเฉยๆ <laughs> ก็ ผมเป็นเน้นสองอะงวดที่แล้ว ไม่ได้เน้น ไม่ได้มองเลขห้าเลยนะ อันเนี้ยผมเอาหลักหน่วยตัวนี้มา มาพิจารณาด้วยแต่ไปเลือกสอง กับศูนย์ผมเลือกสองกับศูนย์นะงวดที่แล้ว เข้ามาที่เลขห้า อืม อ่า เขาแถมหลักสิบมาด้วยก็คือศูนย์แล้วก็เลขหกหลักร้อยนะ อ่ะ มาดูงวดนี้งวดที่จะออกนี้เนาะวันเสาร์ที่สิบหกกคว่าจะได้ตัวไหนเก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า หมุนสี่ ครั้งครั้งที่สี่เนาะ ก็สอง แปด หนึ่งหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งบวกด้วยสามคงที่ บวกด้วยสามคงที่หนึ่งบวกสามเท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ่ะ ได้สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองตัวไหนจะมาหลัก หน่วยบน งวดหนึ่งกคเอ้ยสิบหกกค สิบหกกคนี้ หน่วยบนสิบหกกคเนาะ ก็จะมีเจ็ด ตัวเลข ตัวเลขก็จะมีอะไร อ่า เขียนตรงนี้ก็แล้วกัน สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สอง เราก็ใส่ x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  นี้คือหน่วยอ่ะ หน่วยเพราะฉะนั้นหลักสิบต้องไม่ใช่เลขตัวนี้
ถ้าไม่เบิ้ล หลักสิบต้องเป็นตัวอื่น แต่ผมมีเอ่ออะไรนะ ผมมีข้อ ข้ออะไร ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเนาะ หลักนี้ หลักนี้เขาจะเป็นตัวดับก็คือจะไม่มา จะไม่มาสิบหน่วยเขาจะไม่เดินมาสิบหน่วยก็คือเลขนี้นะ เลขตัวนี้ ตำแหน่งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตำแหน่งที่สี่นี้ ผมให้ ละไว้ ว่าอาจจะ เป็น ความเป็นไปได้ก็คืออาจจะไปที่หลักร้อยไอ้ตัวนี้ ตัวนี้นะที่ผมขีดเส้นใต้ไม่ใช่ว่าเด่นนะ <laughs> อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ตำแหน่งที่สี่ สังเกตว่าเขาจะ ไม่มาสิบหน่วยเลย แล้วก็นี่ อ่ะ งวดถัดมา ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า เข้าไปที่หลักร้อยนะ อ่ะ แล้วก็ อะไร สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม สาม ไม่มี แล้วก็ สาม หก เก้า สอง เลขสอง ออก เก้า ศูนย์ หก ใช่ไหมเลขสอง ไม่มี ตำแหน่งนี้คือจะกลายเป็นตัวดับสิบหน่วยบนไปโดยปริยาย <laughs> ไปโดยปริยาย ผมอาจจะตัดตัวนี้ออกไป หรือจะมา <laughs> ถ้าเราตัดทิ้งมันจะ work ไหม อ่ะ ขอ จะไม่มาหน่วยแน่ๆ ผมว่านะ หน่วยไม่น่าจะมานะ เออ แต่หลักร้อยไม่แน่นะ ซึ่งมันตรงกับอะไร มันตรงกับเลขดับที่ผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็คือเลขสามนะ เลขสามตัวเดียวนะ เลขดับ อ่ะ เลขสามอาจจะไม่มาตำแหน่งนี้ ถ้าสามไม่มาก็จะกลายเป็นว่า ตัวเลขมันจะเหลือแค่ ตัวเลขตัวเลขมันจะเหลือแค่หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม ถ้าผมตัดหกทิ้ง ไปสามทิ้งนะ มันก็จะกลายเป็นว่ามันเหลือแค่ หกตัว อันนี้ลองลองอพิจารณาดูก่อนนะว่าว่ามันน่าจะดับตามผมไหม <laughs> แล้วก็มีอีก อย่างหนึ่งที่ผม อยาก ให้ดู สามงวดหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดหลังไปเลย สี่งวดหลังไปเลยคือ ดูตั้งแต่งวด แปด เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเลื่อนยังไม่ถึง โอเค อาจจะตาลายนิดนึง แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะ ตัวเลขที่ออกแล้วก็ หมุนครั้งที่สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด นะ บวกได้ ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้า แปด ผลรัฐบาลออกงวดถัดมาก็คือ เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม สี่งวดหลัง เขา มาสามตัว เขามาครบสามตัว ทั้งสี่งวดเลยนะ ก็จะมีเก้ามาที่หลักร้อย เก้าที่ผมบอกว่าไม่มา ตัดออกจากหลักหน่วย สิบหน่วยไปเลยก็ได้เลย เขาก็จะมาที่หลักร้อยนะ เก้า แล้วก็จะมีเข้า สิบหน่วย ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม สามตัวเลยนะ เก้า ศูนย์ สาม งวดถัดมา สูตรทำได้อะไร เนี่ย หนึ่งบวกสาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ผลรัฐบาลไทยออก สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ดส อง เลขสองมาที่หลักร้อยอ่าแล้วก็ เลขเจ็ด ก็คือนี่ เลขเจ็ด เลขเจ็ดเขามาที่หลักสิบ สองเจ็ดสองก็คือสามตัว งวดที่สองเลยนะอ่ะ สองเจ็ดสอง งวดถัดมา อะไร ทำได้เนี่ย เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด เอ่อ ตำแหน่งไหนมาตำแหน่งเดิม งวดถัดมาออกแปดเจ็ดสอง เลขแปด เลขแปด ที่ดับ หน่วยอ่าดับหน่วย กลายเป็นเลขหลักร้อยมาแปดหลักสิบก็คือเจ็ดสองอ่ะแปดเจ็ดสองเข้ามาตำแหน่งเดิมงวดก่อนสองเจ็ดสอง งวดนี้หลักร้อยมาตรงนี้และสิบหน่วยคือเจ็ดกับสอง <laughs> สังเกตว่ามันมาที่ตำแหน่งเดิม อ่าตำแหน่งเดิมด้วยตัวนี้ อ่ะมาดูงวดถัดมา ทำได้ตัวไหนครับสองหกสี่แปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสี่ สี่บวกสามนี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้า หกเก้าสองห้าใช่ไหมผลรัฐบาลออก หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าก็สังเกตดูว่า เลขหก <coughs> หลักร้อย <laughs> เลขหกหลักร้อยมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วตรงที่เป็นเลขดับสิบหน่วยเออ เลขดับหน่วย <coughs> ขออภัยด้วย หกอะไรหกศูนย์ก็คือตำแหน่งเดิมตรงนี้เลย เนี่ยหกศูนย์นี่ แล้วก็ ห้าหลักหน่วย เนี่ย <laughs> มาที่ตัวเดิม เออ ก็แปลกๆนี่ นี่มาที่ตำแหน่งเดิมหมดเลยนี่สองนี่สอง เจ็ดอันนี้ศูนย์ อันนี้ห้า อ่ะหกศูนย์ศูนย์ห้าเออมาสามตัวครบสามตัวอีกแล้วสูตรหลักหน่วยนะไม่ได้หาหลักอื่นแต่ว่าเขาแถมพ่วง มาทั้งสามหลักให้เลย อ่างวดนี้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเลื่อนออกไปเดี๋ยวจะหามองกันไม่ชัดเนาะจะได้เปรียบเทียบกับ เอ่องวดเก่าด้วยเนาะ งวดนี้สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองถ้าตำแหน่งเดิมมา ถ้าสามตัดจากหลักสิบหน่วยเขาโดดไปร้อยได้ไหม <laughs> สามแล้ว แล้วตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดิมอ่ะที่มันมาก็คือตำแหน่งตัวที่สอง ตำแหน่งตัวที่สองนะมองดูนี้ตั้งแต่ สองมาศูนย์ อ๋อเริ่มตั้งแต่นู่นเลยเจ็ดเลยนะนะเออนี่นี่เริ่มตั้งแต่นี้เจ็ดเข้ามานะนี่ สองนี่ สองก็คืออยู่นี่ นี่ แล้วก็มาศูนย์ศูนย์ก็นี่ ศูนย์ตรงนี้แล้วก็งวดนี้ก็คือเลขเจ็ดเขาจะมาตำแหน่งเดิมไหม โยงมาเงี้ยเลย <laughs> เลขเจ็ดน่ามองนะเลขเจ็ดผมให้ ผมขอขีดเส้นใต้นิดนึงนะ รอบนี้ผมผมชอบเลขเจ็ดมากเลย เลขเจ็ดงวดที่แล้วไม่มีนะ ก็ขอขีดเส้นใต้ไว้ว่าชอบหน่อย <laughs> ตำแหน่งนี้สี่งวดห้างวดหลังเข้ามาที่ตำแหน่งตัวนี้หมดเลยนะ ห้างวดหลังอะตำแหน่งตรงเลขตัวที่สองอะนี่นี่มาอันนี้มา อันนี้มาตำแหน่งตัวที่สองไม่สิบก็หน่วยนั่นแหละ ไม่รู้ว่าอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยแต่คิดว่าอาจจะมานะ หลักหน่วยถ้าไม่ใช่เลขเจ็ดอาจอาจจะเป็นตัวอื่นมองใกล้ๆนี้ก็ได้ มีศูนย์ด้วยป่ะติดติดสูตรของเรานะศูนย์ ของเราไม่มีหนึ่งไอ้สูตรเด่น สูตรเด่นเอ่อสิบหน่วยสองสูตรชน มันได้ศูนย์หนึ่งใช่ไหมเลขหนึ่งไม่มีเลยนะหลักหน่วย เป็นไปได้ก็คือหลักสิบ แต่หลักสิบของเราได้อะไรหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดก็จะมีเลขหกกับเลขเจ็ดนะ ที่เป็นไปได้ นะ เออหลักหน่วยจะมาตัวไหน ศูนย์ไม่มีหนึ่งเอ้ยน่ามองเปล่าศูนย์เออมองไว้ก่อนแต่ถ้าจะมาตำแหน่งเดิมไอ้ตรงเนี้ยสามตัวอย่างสามงวดหลังนะถ้าเข้ามาอันนี้เป็นหลักร้อยนะก็จะมีสามเจ็ดสองเลขตัวเดิมสามสองเจ็ด <laughs> ถ้าเลขเจ็ดเป็นหลักสองก็จะเป็นสามสองเจ็ดถ้าเป็นหลักหน่วยอ่ะสามเจ็ดสองเออน่ามองก็คือให้ดูกันไว้เฉยๆเนาะก็ลองไปนำพิจารณาดูว่ามัน มันเด่นตัวไหนกันแน่แต่ผมอยากให้มองเลขเจ็ดไว้ตอนนี้ มองตำแหน่งที่สองไว้ ไม่แน่อาจจะมาที่หลักสิบก็ได้ เพราะว่าหลักสิบได้หกเจ็ดแปดแต่หลัก หลักหน่วยลองมองศูนย์ไว้ ลองมองศูนย์ไว้นิดนึงนะ <laughs> ทำสูตรไปด้วยก็คือ เสนอแนวชอบไปด้วยแล้วก็สอบชอบศูนย์ <laughs> ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะมาครบสามตัวนะในสูตรนี้ อาจจะนะความอะความน่าจะเป็นนะมีสิทธิ์อย่างน้อยผมว่ามีสองตัวตัวที่สามต้องลุ้นเอาว่าจะมีครบไหม เออ หลักหน่วย เมื่อวานผมลงสูตรอะไรไปสูตร สูตรหลักสิบหลักสิบมันมีหกเจ็ดแปดนะ ใช่ไหมหกเจ็ดแปด สิบหน่วยของผมคือศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่ง อะอะหรือว่า ศูนย์กับหนึ่งจะมา หน่วย แต่ว่า สูตรหน่วยไม่มีเลขหนึ่งนะมีแค่เลขศูนย์ นี่ มีแค่เลขศูนย์ตัวเดียว นะ ขีดเส้นใต้ให้นิดนึงนะรอบนี้ไม่แน่นะเลขศูนย์อาจจะมาที่ ชอบอยู่เหมือนกันนะอะลองมองดูก่อนเนาะศูนย์จะมีมาไหมอีกไหมงวดหนึ่ง <laughs> ศูนย์ อ่าเดี๋ยวผมจะหาสูตร สูตร เอ่อ เด่นหลักหน่วยอีกสักสูตรหนึ่งมาตัดนะผมคิดว่าตัวเลขก็คงจะน้อยลงเนาะ อ่าก็วันนี้ก็นำเสนอสูตร หน่วยให้ดูตัวเลขก็มีแค่นี้ ถ้ามีตัวเด่นตัวอื่นเอาไปอยู่ที่หลักสิบอ่า ไอตัวนี้ เลขสามผมขอขอยกให้ไปเป็นถ้ามาได้คือหลักร้อยนะเลขสามนะขอ ขอไม่ให้เด่นให้กลายเป็นดับนะก็จะเหลือแค่หกตัวนี้ แต่ว่ามันก็มีเลขชนกับตัวเด่นของเรานะ <laughs> ตัวนี้ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ใช้เวลาไปเยอะแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสูตรลับนำโชคครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ